ามนะให้มันระดับเดียวกันหนึ่งสองสามโอ้ ใช้ได้ใช้ได้ห้าครั้งปฏิบัติ
โอ้ย
สามสิบไปแล้วอ่ะ
โอ้ยลดราคาให้อ่ะเมื่อกี้
ฮะ คุณคุณคิดยังไงกับของเล่นชิ้นนี้ฮะ คิดยังไงของเล่นชิ้นนี้ฮะ
ยอดมาก
อยู่
คุณคิดไงกับของเล่นชิ้นนี้ฮะ
เหนื่อยฮะ พอแล้วครับ
ถึงของเล่นชิ้นที่สองนะครับ
กับควายครับผม
คุณคิดยังไงกับของเล่นชิ้นนี้ครับกับ
เข้าไปข้างในเชื่อดิฉันค่ะมีตัวอะไรอยู่เต็มแน่เลย
ใช่อ่ะ
มันเป็นมันเป็นมันมีใยแมงมุมเยอะแยะไปหมดเลย
เอาละ เราจะมาดูกัน เออแล้วสิ่งนี้คืออะไรครับ พี่ครับสิ่งนี้คืออะไรครับ
ไปเลย
สิ่งสิ่งที่พี่เหยียบนั่นคืออะไรครับ
ที่ยกน้ำหนักค่ะ
ยกน้ำหนัก โอ้
พี่พี่รู้ว่า
เอาละเรากำลังจะเข้าไปแล้วนะฮะ
มันหลอกว่าเรื่องตะขาบ
คิดมีอะไรปะเนี่ย
เข้าไปสิ
เร็วสิครับ เดี๋ยวขอช่างกล้องไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอาออกไม่ได้
ทำไมเอาไว้ได้เราไม่ได้เอาขาเข้า
คุณอนันดาเป็นอะไรครับขา
เราไม่ได้เอาขาเข้า
ติดขา
ไปครับ
เชิญครับคุณก้อง
ต่อไป
โอ้ยมองไม่เห็นว่า
ตาก่อนเจ๊
เรานะฮะ เฮือเฮือ เฮือโอ้มันมากครับ คุณคุณคิดกับของเล่นชิ้นนี้ครับ
สนุกมาก
สนุกครับ
พวกมันย่าอ่อน
สรุปของเล่นชิ้นนี้ดีครับ อ่านี่ฮะ เรากำลังจะเข้าของเล่นชิ้นใหม่กัน อย่าเพิ่งครับถอยไปกำลังจะเข้าของเล่นชิ้นใหม่กัน
โหนไปดิสัตว์
ผมผมไม่โหนะผมเป็นช่างกล้องเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องตกนะฮะ
เนี่ยกระปิตรงเนี้ย
แล้ว ไอ้นี่เราจะทำยังไงดี
กูไม่เอาแล้วนะตกไปเลยขี้โคลนอ่ะ
ง่ายๆคือเราแค่ ไปแบบนี้นี่เอง
มันมาทำดิ
อุ้ยรุน
เอาละฮะ
ไป
ตากล้องนะฮะ
แกไปทำแผล
ลวกตะโคนไอ้สัตว์ลวก
ผู้ที่จะมา
ตากล้องนะฮะ ตากล้องชนะฮะ
เอลิออสคอปปี้ไลท์นะครับ และผู้ที่ตามมานะครับคือวาโดซากุและคน
เอาละฮะคุณนุกฮะ คุณคิดไงกับของเล่นชิ้นนี้ฮะ
น่ากลัวมากค่ะอีนี่ได้รับบาดเจ็บแล้วค่ะ
โอ้ใครใครครับคือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บครับ
คนนี้ค่ะ
อ๋อคุณใช่ไหมครับ
ที่ใครบอกยกมือเดียวได้
คุณธีรพล
ผมยกมือเดียวได้
มายกฝั่งนี้
คุณคิดไงกับของของเล่นชิ้นเมื่อกี้ครับ
อ่าไหนลองปล่อย
มันอันตรายมากค่ะ
ยกอ่ะยกตรงเงี้ยอ่ะ
ขอครับขอบคุณครับ คุณธีรพลฮะ คุณคิดไงกับของเล่นชิ้นนี้ฮะ
มันไม่ใช่ของเล่นมันเป็นยา
ลองชิมดูไหมอร่อยนะ
อ้าปากมา
มันเป็นของเล่นนะครับ กินกินไม่ได้นะครับเป็นของเล่น
คันหูว่ะคันหูว่ะ
อ๋อผมผมผมไม่คันครับ ผมคันหัว แล้วคุณคิดกันกับของเล่นชิ้นนี้ครับ
อ๋อคันหัวเอานี่ทาเอานี่ทา
ได้เหรอ
เย็นเย็นหายหาย
ได้
คันหัว
โอ้โห โอ้ยแสบแสบโอ้ยแสบ
ซีดเออ
โอ้ยแสบแสบ
กะปิ
แสบอ่ะมันฆ่าเชื้อโรค
โอ้แสบนอ อ้อ
มึงโง่มึงโดนอ่ะ
โอ้โอ้อ้าวโอ้แสบ
โอ้แสบแท้เหลามึงโง่มึงโดน
ชิ้นต่อไปนะฮะ
โห
โอ้
เอ้ยดูนี่ครับมือเดียว
อันนั้นนายกมือเดียวได้
ต้าเอาออกเอาออกเอาออก
ไม่น่าเชื่อ
มึงออก
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาละฮะ ช่างช่างกล้องคนแรกครับ คุณคิดไงกับของเล่นชิ้นนี้ครับ
ครับ มันต้องใช้พลังมากอะถ้าไม่มีพลังนี่ยกไม่ขึ้นนะครับ
คุณว่าหลักการหลักการของของเล่นนี้คืออะไรครับ
โอ้ยต้ามันยาวอ่อนปะเนี่ย
ต้องถึกครับ
ถูกครับ
ถึกครับ
ถ้างั้นคนนี้เราจะเรียกว่าควายถึกนะฮะ
ควายควาย
โอ้ย แรงไปปร้า
อันนี้อย่าเรียกควายนะครับเพราะเรียกควายมันน้อยไป
อ่ะผมแรงไปครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เพราะคนคนนี้นะแข็งแรงน้อยกว่าควายครับ
คุณคิดไงกับของเล่นชิ้นนี้ครับ
แม่งกากไอ้สัตว์แม่งใช้ไม่ได้เย็ดแม่เอ้ย
มันไวกิ้งไอ้สัตว์
เหี้ยเนาะของแม่งเหี้ย
มีเย็ดแม่เลยนะ อ่ะละลองลองหมุนดิครับ อื้อ อ่ะละคุณบอกเขาคิดไงของเล่นชิ้นนี้ฮะ
ไม่จ่าครับ
คุณอุอุกิจนะฮะคุณคิดไงกับของเล่นชิ้นนี้ฮะ
แม่งอัศจรรย์มึงดูนะ ลาบแม่งชันมาตรงนี้นะครับ คุณดูนี่ครับปล่อยปล่อยปอนปล่อย นี่แม่งกลับมาเป็นอย่างนี้ครับ
โอ้
เป็นไงไม่ซิ่งไหมนักข่าว
Amazing ใช่ไหมครับให้กี่ดาวครับกี่ดาว
เอาไปเลยห้าดาวครับ
โอ้ขอบคุณครับ ก่อนคุณจะเล่นคุณคิดว่ากับของเล่นชิ้นนี้ฮะ
มันดีฮะ
อ่าผมจะเริ่มแล้วฮะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
แรงแรงแน่
แรงแรกครับ
เอ้ยยับนะ
มาหมุนบ้าง โล
ฮะหยุดครับ ตอนนี้คุณรู้สึกยังไงครับ
มึนครับ
<laughs> ขอบคุณ